มามามาเบิ่งกัน นี่จุ่มหนึ่งแบบงามเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ ป๊าด
หอมคักครับผมนี่ แม่น
ไหน
อืม
อือดอกใหญ่
ดอกใหญ่สำตัวนี้
ป๊าด
แม่นครับผม
อืม ดอกมันใหญ่เลยพี่น้อง
แม่นครับ จุ๊บ
ดอกพี่น้อง
อุ้ย
อืม
อุ้ย
ดอกบักใหญ่เลย
ดอกงามแห้งครับผม
ป๊าด้
เฮ ย
เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย นี่ อุ้ย
อืม
อืม
ก็ไม่แค่ผม
นี่ โอ้ยดอกนี้สุดยอดไง อุ้ย
คักเนาะ
อุ้ย
อือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาพี่พีซี่ทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กใกล้นี่แต่เช้ามืดเด้อจ้า
แม่นครับผม
มื้อนี้พามาพิกัดไกลหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เฮามาที่จังหวัดยโสจ้าพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกเห็ดไข่เนาะ
แม่นครับ เพื่อหมันเนาะ
มี มีแม่เพิ่นบอกว่าอันเห็ดปวกเห็ดไข่ออกอยู่แต่ก็ออกห่างๆแต่เฮาก็ลองมาลุ้นเบิ่งจ้าว่าเฮาสิหมานส่ำใดเนาะ
ว่าสิเป็นทรงใดครับผม
แม่นสิเป็นทรงใดสิหมานส่ำใดมื้อนี้ก็ลองมาลุ้นมาชมเบิ่งจ้า ไปคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเช้าของวันที่ วันที่ วันที่หนึ่ง
แม่นครับผม
สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้าพี่น้องหลังจากที่เมื่อวานเฮาบ่ได้ เข้าป่าเนาะ ไปลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้าสิหมานส่ำใดมื้อนี้มื้อหมานมื้อรวย
สายไฟ
มื้อเฮงเฮง ไปมื้อนี้ก็เข้ามาดึกแหน่จักหน่อยแจ้งออกแล้วเฮาก็มาทักทายกันจ้า มาพี่น้องหมู่แรกแหกหมาน
แม่นครับผม
โอ้ย
กำลังทาง
แนมเข้ามาเพิ่น หกแหน่จักหน่อยเนาะ โอ้แนมเข้ามาเห็นดอกเดียวจังได๋หลายแท้พี่ เอ้าจุ่มหนึ่ง โอ้ย กำลังแทงออกเลยพี่น้องหมานหมาน
กำลังออกมา
งับเลยเด้อจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ย เพิ่นหัก
เป็นมักหักเนาะ
นี่ ดอกนี้ไข่ใหญ่เลย
อืม
นี่
งามคักครับผม
งามคัก
แหลมปุรุดเลย อืม อืม
มือแหลกแข็งมันมาก
เข้ามาบ่ลึกเนาะ
นี่จ้ะ
อืม อีกสอง อืม
อืมหักไหม
อืมอ้วนบุบเลย
หมดเลย
แม่นครับผม
อืม จะคอยขูดขาที่หลังหน่อยเนาะ
แม่นครับ
นี่ มันมันมันพี่น้อง มาแล้วจ้า
ไปครับผม
ไป หาเบิ่งอีกคน มันมันมัน อู้นี่
อืมกำลังออก
อืม มันกำลังออก
แม่น
โอ้
อืม
ย
มันแทงเทียน
เห็น เห็นสองดอก มึงในพี่น้องกำลังออกเลยไหม
แม่นครับผม
มึงเนี่ยเป็นเสียบกุดุดกระดิดพี่ อุ้ย ไม่ได้อายนะ
เอาเลยครับ เนี่ยยากเนาะ
เน่นจ้ะ
นี่
อันนี้ขาเพิ่นอยู่ลึกเด้อจ้ะ
อืมเห็นเพิ่น อืม
โอ้ย
เห็นบ่
เพิ่นบ่ทันโผล่พ้นดินแหม
นี่ก็แม่นอืม
แม่นแม่นแม่น อืม ปุ
อื้ม
ย
งามครับ
งามงาม
ท่านมีบ่ เอามาดู
อืม
อืม
อืมมีอยู่ เห็นบ่เพิ่นอยู่ลึกแฮง อืม อุ้ยนี่ หมดเลย อืม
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 จิตปุ่ม
นี่
อืม
อุ้ย เป็นเห็ดปวกขายาวขาใหญ่เด้
แม่นครับผม
อืม อืมนี่
กำลังออกเนาะ
นี่จ้ะ กำลังออก อุ้ย นี่ อืม หักเพิ่น นี่ดอกนึง นี่อุ้ย อืม
อืม สาเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผม
โอ้ยมันอันนี้เร็วบ่ได้เพราะว่าขาเพิ่นยาว
แม่น
เพิ่นบ่แม่นอันเห็ดปวกจิกน้อย
แล้วก็แนมบ่ค่อยเห็นเนาะ แม่น
อืม เนี่ยบ่เห็นเพราะว่าเพิ่นกำลังออกใหม่ เนี่ยบ่มีหากเพิ่นเด้อจ้ะมีแต่ขาเพิ่นปวกก็อยู่เลิกอยู่ทางนี้ อืม
มามามาเบิ่งตึง นี่จุ่มหนึ่งแบบงามเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ ป๊าด
อือหอมคักครับผมนี่ แม่น
ไหน
อืม
อือดอกใหญ่
ดอกใหญ่ซ้ำตัวนี้
ป๊าด
แม่นครับผม อืม
อืม ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง
แม่นครับผม
กระบงกือกับพ่อกระบงกือบัดนี้ กระบงกือเพิ่นกิน
แม่นครับ
อืม เอ้าขาเพิ่นอยู่ไสอ้าย
นี่เด้ขามัน
เฮ้ย อุ้ย เพิ่นโผล่ขึ้นสูงกันนี่เนาะ
อืม แม่นครับ
อึ๊บ นี่กระบงกือเพิ่นกิน อึ๊บ หาเพิ่นมานะ ขาเพิ่นอยู่ไสตัวนี้
อืม
อุ้ยขา อุ้ย สุดยอด อืม อืม ขาใหญ่ๆยาวๆเพิ่นมีหม้องละจุ่มน้อยเนาะ
แม่นครับผม ดอกว่าท่านโขบบ่เนาะ
บ่บ่จ้ะกำลังออกจ้ะ ปลาเงียบเพิ่นก็สิทยอยออก
แม่นครับ จุ๊บ
คนเดียวพี่น้อง
อุ้ย
อืม
อุ้ย
ดอกบักใหญ่เลย
ดอกงามแห้งครับผม
ป๊าด้
เฮ ย
เห็นบ่พี่น้องอุ้ยดอกใหญ่
แม่นครับผม
พุ่นน่ะ พุ่น
โอ้ยเขาอะไร
อุ้ยเขาจังไหนล่ะบัดนี้
มันอยู่ที่ผมใหม่ครับ
อุ้ยมันมัน โอ้ยบักใหญ่เลย
อุ้ย
เฮ้ยเขาทางไหนอ้าย งัดนะจ้า งัดจุ่มนี่ก่อน
อืม
หากใหม่ก็หลายหลาย
มันบ่มกินเพิ่น
แมงบ่กินกิน
จะเสียเอายากแน่
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อแมงบ่งแนมบ่เห็น
บ่เป็นหยัง
อืม เอาเหียงเลยบัด เฮ็ดจั่งใด มาเลยพี่น้องเอ้ย
อืมนี่
โอ้ ย พี่
อืม
โอ้ยซ่อนขา ขาไง
ขาขาวๆยาวๆเนาะ
นี่
อุ้ยยังไม่เห็น อืม เดี๋ยวตรงนี้กัน
อุ้ย นี่ อุ้ย
เงา
งามแฮะ
ตัวนี้ที่ขักแห้งนี่สองดอกนี่ อืม
อืม
ตอนนี้กันหม
นี่ โอ้โหดอกนี้สุดยอดไง อุ้ย
คักเนาะ
อุ้ย
อุ้ย
อ่อนส่วนบ่
นี่จะไปอยู่นี่เหงาไหมกัน
เอาไว้เอาบ่ได้
เดี๋ยวนั่นดีขาดแล้ว
อืม
รุดแล้วรุดแล้ว อื
อุ้ย
ม
ขาดเลยขา อุ้ย
อืมใหญ่ครับเนาะ
ขาใหญ่กว่านิ้วโป้งมือซะอีก
เพิ่นอยู่ใต้หักไม้เด้
แม่นแต่หากใหม่จะเอาบ่ได้
นี่ครับผม
เสียดายเนาะ เป็นหยังเอ้า มันมัน มาเอามา แม่เห็นบ่บัดนี้
โอ้
นี่
มันจุ่มงามแท้
นี่ โอ้
แม่นครับผม
มันมีดอกบ่ค่อยใหญ่แต่ก็กำลังแทงขึ้นเลยนี่ อืม
อืม
มางัดเด้อจ้ะ ดอกนี้ก่อน ดอกหินก่อน ตัวนี้ดอกมันสิบ่ใหญ่แฮงเนาะ
แม่น
นอนเพิ่นก็ เตรียมตัวมา
ไปแล้ว
อื้อไปหากใหม่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
อือมันคือหลุด
ปากดังก็บ่ได้เด้อพี่น้อง
งามครับ แม่นครับผม
เสียงตอนคืนก็สิหายๆแหน่ ปากดังบ่ได้เก็บเห็ดปวกนี่เนาะ
อืม
อือ
จอน
นี่หากเพิ่นเฮาก็สิบ่เอา เพิ่นกำลังโผล่ขึ้น ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกหม้องใดแหน่พี่น่ะ อืมโอ้
ขาคือใหญ่อะ
ขาอวบ มึงเนี่ยหักใหม่ก็ได้ อู้
อืมดิเออ
อุ้ยขา
งามครับ
หักใหม่ตินี่ อืม
อืม
ขาบักใหญ่อยู่พุ่นน่ะ เนี่ยมึงซอยกันเด้อ
เห็นหัวเพิ่น
เห็น อืม ขาอ้วนนี่นี่ แนมยากนี่อือ
แม่นนั่นแหละ
อืม แม่นบ่ ทำไงนึงเนาะ
งามคักครับผม
จ้ะ เอ้ยนี่ได้ดอกยังสีไข่อยู่ ไป อุ้ย หัวรุดหมดพี่น้องป๊าดพี่ พี่
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเหนื่อยเด้
อืม นี่ หัวหลุดหมด พี่กำลังแทงขึ้นเลย โอ้ หัวหลุดนอนเจาะเพิ่น นี่เห็ดไหนเนี่ย ไฟอันนี้ก็ดับ เสียงามไหม หัวเพิ่นหลุดเนี่ยพี่น้อง โอ้เสียดาย ดอกได้ล้างใดก็ล้างล้างบ่ได้ก็
เพิ่นคือคน
อืมล้างบ่ได้ โอ้ย
สมพ่อเพิ่นแนมบ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่
เพราะว่าเพิ่นขาดดอก
อืม
ดูดิหัวแหลมเป็นแลดอยู่นะ
อืม อืม มึงเนี่ยขา อันใดขาใหญ่กับขาใหญ่เนาะ
อืม เนาะถ้าเอาได้เบิดเนาะ
โอ้ย มึงเนี่ยโอ้หัวหลุดหัวหล่อน เป็นหยังจังหัวเพิ่นหลุด หามาดีๆอยู่ อืมใช่ มึงเนี่ย อืม อืม อืมขา เบิ่งโอ้ย ซับหมดพื้นเด้อนี่ <laughs> เนี่ยบ่เห็น อืม อืมขาดหมดหัว พูด อือฮึ
อยู่บ่
หมูใหญ่อยู่แต่ว่ามาขาดนี่
แม่น
โอ้ยยาวไปทางพุ่น อือ
หลายดอก หอมหอมหอม
เบิ่งเนี่ยพี่น้องหัวเพิ่นหลุด
ก็หลุดตั้งแต่ขึ้นมาจากดินเลยเนาะ
เออจะเอาได้บ่ เออนี่
ลองเบิ่ง
อู้นี่
อืมอืม
โอ้ย หากใหม่บ่เพิ่นเป็นในหากใหม่หรือเป็นใน
ขี้ดินมา
ขี้ดิน อืมบ่ได้
บ่เป็นหยังบ่ได้ว่าเอา
เบิ่งในหัวเพิ่น ขาเพิ่นใหญ่อยู่ เอาขาเพิ่น หัวเอาบ่ได้เอาขานี่แหละ พี่ มึงติละโอ้ย
อืมแต่มันเอาได้เบิดเนาะ
หัวเพิ่นหัวหลุดหมด
แม่นครับผม
เพิ่นก็ ถือฝนอยู่นะเพราะฝนตกดีอยู่ อืม สิได้แต่ขาเพิ่น บ่ได้ ขากะหักเพราะขา เอ้ยบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย เอาตัวใดที่มันได้นี่ นี่
อืม
จ้ะ อืม คือจังเก็บมาก็งามๆอยู่
อืม
ไปไปมาๆคือจังมีแต่ หัว หัวลุกหัวหล่อน เป็นหมด
อืมติดใหม่ได้ครับผม
พูนเป็นหมดนี่ แม่เอาบ่ได้กระทุ่มอันนี้เอ้ยเห็ดปวกกาบ สองดอก นี่ โอ้โห
หือ
ดอก อ่า มันนี่ ปนอิ่มเลยเนาะไอ้เนาะ
แน่นครับผม
ปากดังบ่ได้ปากดังบ่ได้พี่น้องคุณน่ะเห็นบ่
โอ้ย ขาเป็นขาวๆเลยครับผม
พุ่น พุ่นอยู่ใต้ใบไม้เด้อจ้ะพี่น้องเห็นบ่พุ่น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 ไปทางพุ่น
อืม อืม เบิ่งไฟนี่เพิ่นบ่เห็นเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิพาไปใกล้ๆ
นี่ครับผม
ไปเปิดเบิ่งใกล้ๆพี่น้องปากดังบ่ได้จ้ะ
อืม
อุ้ยพี่
โอ้ยหลายแฮงหลายแฮง
หลายอยู่เด้อมันอยู่ใต้ใบไม้เด้อ
นี่หมู่ใหญ่เติบครับผม
โอ้โอ้ค่ะค่ะ
อืม แม่นๆโอ้ย
โอ้ อืม
ขออนุญาตเปิดก่อนเด้อครับผม
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ขออนุญาตเปิดก่อนจ้ะพี่
แม่น เพื่อความสวยงามเนาะ
โอ้
เอ้ยพี่ๆทั้งพี่อีก
มันมันพุ่นอ่ะ
เนี่ยโอ้
โอ้ยออกไปพุ่นเลยบาทนี่มา เอาทั้งนี้ก่อน อืม หลุดบ่ บ่หลุดเนาะ โอ้ย นั่งบ่ถนัดข้างเอาไม้
อืม
ปาด
ใหญ่ได้แถวนี่
ใกล้ๆกันกับดอกใหญ่ว่าหันเนาะ
แม่น
ดอกแรก
โอ้ยขา
ขาใหญ่
พันใหญ่แล้ว
อันนี้เฮ็ดจังไง
อืมลงลงเลย
หัวหลุดหัวหลุด น้ำใหม่ร้อย โอ้ยงามงาม
แม่นครับผม
นี่จะจุ่มเลย
สุดยอดเลยมันนี่ สมกับ
สมกับที่อยากมา
อยากมาเนาะ แม่นครับผม
ไกลนึกว่าแต่สิบ่มาน แต่ก็ทำใจไว้อยู่
อืม <laughs>
<laughs> ไป
สมมาเบิ่งลาดเบิ่งเล่าครับผม
แม่นจ้ะ ออกมานี่อีกสองดอก อืม สองดอกโอ้ยดินไหม
อุ้ยหัวมัน
โอ้สลุดโอ้โหเห็ดปวกตาบบ่
เจ้า พวกธรรมดามั้ง
ปะตาบดอกนี่ นี่ โอ้ย อีพ่ออีแม่ดิน <laughs> เอิ้นหาแต่อีพ่ออีแม่ นี่
อืม
ธรรมดามั้งนี่
แม่น
ก็จะมีแค่สองดอก หาหมู่เพิ่นบ่ อีกสองดอกจ้ะ นี่ เอ้ย อุ้ย
โซนในขาใหญ่ๆเลยเนาะ
นี่ นี่คือจังสองดอกพุ่นอีกดอกหนึ่ง นี่ พุ่นนี้มีอยู่สามดอกเอ้ย เห็ดปวกไฟโอ้ยหัวหลุด ย่างจนแจ้งโอ้ย ย่างจนแจ้งค่ะแต่พ่อเฮ็ด
อืม อืมมันคืออันนี้เนาะ
โอ้ ย
เอากู
อืมหัวเพิ่นมักหลุดแนวนี้ล่ะถ้าฝนตกใส่
ไปครับ ออกเมื่อได้ครับมันเนาะ
แม่น เฮาก็สิอยู่บ่โดนเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าสาวเล็กตื่นมาแต่ดึกจ้ะมาตั้งแต่ตีสองเนาะกว่าสิมาฮอดนี่ก็ ขี่ค่อยๆขี่มาเนาะ
ร้อย ร้อยกว่าโลครับผม
แม่น
เดินทางไกลอยู่
แม่นจ้ะนี่
แม่นครับผม
ความหมายของเราเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนใส่กระตาอีกกระตาหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวจะเอาดอกใหญ่ๆขึ้นมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง
ดอกงามๆเนาะ
อ่อนซ้อนคักดอกงามๆอยู่เด้อ
แม่นครับผม
อุ้ยมีดอกงามหมดนี่มีแต่จูมเพิ่นกำลังออก อยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วเนาะ
แม่นครับผม
จังหวัดยโสจ้ะพี่น้อง
ไกลจากบ้านเราประมาณร้อยซาวร้อยสามสิบเนาะ
ร้อยกว่าอยู่
แม่นครับผมร้อยสามสิบกิโลประมาณนี้แหละครับผม
ตอนนี้ ตอนนี้ก็สิเจ็ดโมงแล้วเนาะ
แม่นครับผม
สาวเล็กได้คลิปแล้วจ้ะก็สิออกเมื่อไปพักผ่อนก่อนก็จะสิมาใหม่เพราะหาตอนกลางเว้นเราบ่ค่อยถนัดอยู่แล้ว
แม่น <laughs> ช่วงนี้ถ้าถ้าเฮ็ดปวกสิเป็นสายใต้ครับผม
แม่นจ้ะเห็ดปวกไต่เอาจังเพิ่นเห็นง่ายแล้วก็บ่ฮ้อนนำเนาะ
แม่น แม่นครับผม
คนก็สิบ่ค่อยหลายแรง
ดอกงามเด้
ตอนกลางเว้นแม่นดอกงามพร้อมสิบ่ค่อยมีตัวบานไป
ที่แม่นครับผม ไป
ไปโลดจ้ะมาจ้ะพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า
แม่นครับผม
มาสรุปคลิปของเฮามื้อนี้เบิ่งแหน่พี่น้อง
หมานครับผม
กระตานี่ดอกจูมคักเนาะมีแต่ดอกจุ่มๆเลยจ้ะพี่น้องนี่มาฮอดแต่เช้ามื้อเฮาก็ได้ออกแต่เช้าเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
เพราะว่าเฮ็ดจังไดเฮามาไกลน้อยเนาะนี่กระตาใหญ่เติบเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดนี่เฮาก็สิได้
บางโลกว่าอยู่ดอก
อู้ยหลายเติบโลกว่าอยู่จ้ะ
แม่นครับผม โลกว่าอยู่ครับผม
จ้ะสาวเล็กไปฮอดเฮือนสาวเล็กก็สิขูดขาเนาะ
แม่นครับ
นี่นี่อีกกระตาหนึ่งของสาวเล็กจ้า
<laughs> หมานคักครับผม
นี่สิออกไปรถแล้วมาพอเนาะตัวนี้ก็สิเป็นคลิปที่สองถ้าไปลุ้นไปชมนำกันเด้อจ้ะ
เกือบฮอดรถประมาณยี่สิบกว่าเมตรครับผม
<laughs> แม่นปากดังก็บ่ได้พี่น้องจังได้ก็เข้าไปลุ้นคลิปนี้เด้อจ้ะม่วนแฮงคลิปเนี่ยไปจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปกลับบ้านกันจ้ะพี่น้องมานขนาดจ้า